โอเคครับ ก็สวัสดีด้วยนะครับ อยู่กับช่อง Puppuppuan นะครับ ก็จะวันนี้นะครับจะมาอธิบายเกี่ยวกับฟูจิมะนะครับ ulti ของมันนะครับ ว่าเงื่อนไขของมันเนี่ยคืออะไรทำงานยังไงนะครับ โอเค ก็ฟูจิมะเนี่ยมันจะแบบว่าเออจะมอบหมายความมอบหมายคำสั่งให้เพื่อนนะครับ แบบว่าเวลาตัวมันเนี่ยทำอะไรได้ action อะไรเป็นอะไรได้แบบตอนทำแต้มนะครับ มันเนี่ยจะเอ่อมอบคำสั่งนั้นน่ะไปให้เพื่อนด้วยนะครับ ก็คือเราสามารถเลือกได้เนาะสมมติเราเอ่อตอนนี้เอ่อมันจะแยกเป็นสองอันนะครับ ระหว่างเกมรับกับเกมบุกนะครับ ตอนเนี้ยเอ่อดูที่ช่องเอ่อ ulti ของมันครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นเกมเกมรับนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นเกมบุกเอ่อฝั่งรับเนี่ยถ้าเรามอบหมาย steal ให้เพื่อน ก็คือเหมือนต้องเอ่อให้เพื่อนเนี่ยไป steal ฝั่งตรงข้ามให้ได้นะครับ ฝั่งขวาเนี่ยคือ layup ก็เหมือนมอบหมายคำสั่งให้เพื่อนเนี่ยไปทำแต้มโดยการ layup นะครับ ถ้าเราอยากให้เพื่อนทำอะไร เราก็ต้อง action อันนั้นนะกับตัวเองก่อน สมมุติผมอยากให้เพื่อน shoot กลาง ผมก็ต้องทำแต้มโดยการ shoot กลางให้ได้ก่อนอ่าดูอย่างเช่นอย่างนี้นะครับ อ่า เปลี่ยนเป็น shoot กลางแล้วนะครับ ทีนี้พอเราได้ shoot กลางแล้ว เราก็มอบคำสั่งไปให้เพื่อนนะครับ ให้เพื่อนเนี่ยไปทำแต้มโดยการ shoot กลางนะพอกด ulti เห็นไหมครับ จะมีคำว่า shoot กลางอยู่ตรงเพื่อนนะครับ ทีนี้เกมรับนะครับ เกมรับเนี่ยเราอยากให้เพื่อนเนี่ยเป็นการเอ่อบล็อกหรือว่ารบกวนนะครับ เราก็ต้องไปทำ action นั้น โดยการถ้าสมมติเป็นรบกวนใช่ไหมเราก็กดรบกวนไว้เนี่ยจะขึ้นรบกวนนะครับ เราก็ action ไปให้เพื่อนนะครับ ทีนี้เนี่ยพอพอ action ครบสามครั้งเนี่ยมันจะปลดล็อกเป็นท่าพิเศษนะครับ ก็ถ้าเป็นเกมรับก็จะเป็นท่า steal นะครับ ส่วนเกมบุกเนี่ยก็จะเป็นยิงสามนะครับ อ่าถ้าเราบล็อกเนี่ยเปลี่ยนเป็นบล็อกนะครับ เราก็มอบคำสั่งไปให้เพื่อนอีกเป็นบล็อกนะครับ มันก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าเพื่อนสามารถทำได้อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้มันในห้องฝึกซ้อมนะมันเพิ่มให้อยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค เอ่อ ถ้าสมมุติว่ามันครบสามมันจะเป็นท่าอะไรนะครับ มันจะเป็นท่าอะไรนะครับ อ่า ถ้าครบสามครั้งนะครับ เกมบุกนะครับ ก็จะเป็นชุดสามแต้มนะครับ ชุดสามแต้ม เอ่อ การันตีนะครับ ไม่เอ่อ ถ้าไม่บล็อกเนี่ยลงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเกมรับเนี่ยก็จะเป็น steal นะครับ ก็เวลาถ้าเราดักชนได้แล้วเรากดเนี่ยก็จะ steal ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ulti ก็จะการันตีเลยนะครับ ว่าลงแน่นอนนะครับ บังคับตบเลย แล้วเร็วมากนะครับ เป็นอะไรที่แบบโกงนะครับ โกงมาก เนี่ย <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ulti ฟูจินะครับ